สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา ก็มีข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ในที่สุดก็เปิดหน้าแล้วค่ะสำหรับพี่ชายแท้ๆของกามิน หลังจากให้เห็นแค่แวบๆ ต้องบอกเลยว่าหล่อจริงจังมาก แถมกามินยังตอกย้ำด้วยภาพวัยเด็กของตัวเอง และพี่ชายที่โตมาพร้อมๆกันอีกด้วย น่ารักน่าชังสุดๆ งานนี้นายหญิงของเราเปิดหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีกั๊กแล้ว แถมงานนี้ยังมีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ว่าพี่ชายและแม่ของนายหญิงจะกลับมาไทยด้วย ยังไงก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ อันนี้ยังไม่คอนเฟิร์มนะคะว่าเป็นข่าวจริง แต่อย่างไรก็ตามอะไรก็เกิดขึ้นได้ แถมล่าสุด ไอ จี ของกามินยิ่งทำให้ชวนคิด เพราะกามินลงสตอรี่ใน ไอ จี เป็นรูปหมอนที่มีหน้าของกามิน พร้อมกับตุ๊กตาชาลีที่วางคู่กัน พร้อมกับแคปชั่นว่า Come back home งานนี้ทำเอาชาวด้อม ต่างก็พากันไม่หลับไม่นอนเลยทีเดียว เพราะไม่รู้ว่าแคปชั่นดังกล่าว กามินจะกลับบ้านของตัวเอง หรือจะกลับมาหาชาลีนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา ได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ